หลวงพ่อกัสสปมุนีลากรถไฟขึ้นเขาด้วยอำนาจจิตท่ามกลางพระเกจิดังหลายองค์ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อออกพรรษาปวารณาปีพุทธศักราช 2507 แล้ว หลวงพ่อก็ได้เดินทางไปยังประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2507 โดยสายการบิน CPO ร่วมกับคณะทัศนาจรแสวงบุญ ซึ่งมีทั้งพระและฆราวาส อาทิเช่น ท่านเจ้าคุณราชปัญญาเมธี เจ้าคณะจังหวัดยะลา ท่านเจ้าคุณสิริสารโสพล เจ้าคณะอำเภอยะลา หลวงพ่อทิม วัดช้างให้ ผู้สร้างพระเครื่อง หลวงพ่อทวด อันลือลั่นไปทั่วประเทศ และท่านเจ้าคุณยานวิริยาจารย์ วัดธรรมมงคล ซอยปุณณวิถี พระโขนง ซึ่งเป็นศิษย์เอก พระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระ ฝ่ายฆราวาสก็มี นายเอื้อ บัวสวงทบ และเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต นายน่วม นันทวิชัย นายกพุทธสมาคม สิงห์บุรี จุดมุ่งหมายของคณะจาริกแสวงบุญ คือจะพากันไปนมัสการสังเวชนียสถาน 4 แห่ง ด้วยความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธคุณ และเพื่อปลงธรรมสังเวช หลวงพ่อกัสสปนั้น ต้องการจะเดินทางต่อไปเพื่อไปจำศีลภาวนาที่เมืองฤาษีเกต อันเป็นเมืองของนักพรต ฤาษีชีไพร นักบำเพ็ญตบะ พวกนุ่งลมห่มฟ้าที่คำพร และนักบวชนิกายต่างๆ การเดินทางไปนมัสการต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ไปเมืองพาราณสี แล้วขึ้นรถไฟไปยังตำบลสารนาถ คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นสถานที่ พระบรมศาสดาทรงแสดงปฐมเทศนา เสร็จสิ้นไปตามลำดับ ต่อจากนั้นก็ไปยังตำบลกุสินารา สถานที่เสด็จดับขันปรินิพพาน ซึ่งหลวงพ่อกัสสปมุนี เล่าถึงตอนนี้ว่ารถได้พาคณะเรามาถึงเมืองกุสินารา เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ความใฝ่ฝันของอาตมาภาพแต่อดีต ที่ใครจะได้เห็นเมืองกุสินารา และสถานที่เสด็จดับขันปรินิพพานยิ่งนัก บัดนี้ความใฝ่ฝันนั้น ความปรารถนาอันแน่วแน่นั้น ก็ได้บรรลุผลแล้ว ใครจะเดินล่วงหน้าไปแล้วก็ตาม อาตมาภาพยังคงยืนเหลียวไปโดยรอบ เพื่อพินิจพิจารณาบริเวณสถานที่นั้นให้เต็มตั้งแต่อนิจจา อันว่าป่าสารวัน อันเป็นส่วนที่แวะพักของเหล่ามลกษัตริย์ และเป็นที่เสด็จดับขันปรินิพพานของพระบรมศาสดาของเรา คงมีเหลืออยู่แต่ชื่อ อันเป็นที่หมายรู้เท่านั้น เพราะบัดนี้มีสภาพเป็นที่โล่ง มีต้นไม้เบาบาง ปราศจากหมู่และกลุ่มไม้ ต้นสาละหรือต้นรังอินเดีย มีอยู่ไม่มากนัก แต่ทางการอินเดียเขาได้จัดรักษาและบำรุงอย่างดีมาก แม่น้ำหิรัญยวดีที่ได้กล่าวไว้ในพระสูตรก็มิได้มีนี้ก็เป็นอนุสติให้ระลึกพิจารณาถึงความแปรปรวนแห่งสังขาร เครื่องผสมปรุงแต่งว่าไม่เที่ยงย่อมแปรผันเปลี่ยนไป อาตมาสลดใจจึงรีบเดินตามหมู่พวกไป เห็นพวกเรากำลังขึ้นบันไดเข้าสู่อาคารหลังหนึ่งทำแบบวิหาร อาตมาภาพจึงตามติดเข้าไปที่นี่เอง คือที่ตั้งพระวิหาร ปางอนุฏฐานไสยาสน์คือปางเสด็จบรรทม โดยไม่ลุกอีกต่อไป นายช่างประติมากรรม เขาปั้นเป็นพระพุทธรูปนอนตะแคงขวา แต่ไม่หลับพระเนตรเลยกลายเป็นพระพุทธปฏิมานอนลืมพระเนตร ช่างปั้นคงไม่ได้คิดถึงข้อนี้ เพราะเป็นช่างแขกอินเดีย เพราะขณะที่อาตมาภาพยืนอยู่นั้น รู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้ามาเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์ ซึ่งผิดกับสถานที่อื่นๆ เช่น ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นที่ตรัสรู้และที่ศาลหน้าที่แสดงปฐมเทศนา เอ๊ะ นี่ยังไงกัน ที่นี่เหมือนมีแม่เหล็ก อาตมาจึงพิงไม้เท้าไว้ที่ประตู ปลดย่ามลงจากบ่า ทรุดตัวลงคุกเข่าพร้อมกับเพื่อนศพระหมจารี จุดธูปเทียนน้อมอภิวาทถวายนมัสการบูชา ด้วยหัวใจอันวังเวง ดูเหมือนว่ามีอะไรอบอุ่นวนเวียนอยู่ใกล้ๆ และมีอะไรเย็นๆพรมไปตามตัว มิใหญ่ใครจะลุกไปแล้ว อาตมาภาพก็ยังคงคุกเข่า พนมมือหลับตา ใจจดใจจ่ออยู่อย่างนั้น ช่างอบอุ่นร่มเย็นและสงบแท้ นี่เป็นความรู้สึกขณะนั้น จนคณะพากันออกไปหมด อาตมาภาพจึงได้ลุกขึ้นเดินเวียนประทักษิณแล้วจะเดินออกประตู เห็นหลวงพ่อที่วัดช้างให้กำลังยืนพนมมืออยู่ข้างมุมประตู ตาลืมจ้องดูที่พระพุทธรูป อาตมาจึงเอื้อมมือจะไปหยิบไม้เท้าที่พิงอยู่ ข้างประตูทันใดนั้น อัศจรรย์ยิ่ง อัศจรรย์จริง ๆ มีเสียงหนึ่งกระซิบที่หูเบาๆแต่ชัดเจนว่าทำไมไม่กราบพระบาท ทำไมไม่กราบพระบาทอะไรกัน อาตมาหันขวับไปดูหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ ก็เห็นกำลังยืนอยู่ไม่ห่างในท่าเดิม แล้วเป็นเสียงใคร อาตมาจึงหันมาจะหยิบไม้เท้าอีกก็มีเสียงกระซิบอีกอย่างชัดเจน อ่อนน้อมว่าทำไมไม่กราบพระบาท ทำไมไม่กราบพระบาท อาตมาชะงักฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่างหันกลับเดินไป ทรุดคุกเข่าอยู่ที่ปลายพระบาทพระพุทธปฏิมา ปางไสยาสน์เสด็จดับขันปรินิพพานกราบแล้วกราบอีก แล้วพนมมือน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณและพุทธานุภาพที่ได้ทรงปกแผ่ไปเป็นอนันตเขต แม้เสด็จดับขันปรินิพพานนานแล้ว แต่พุทธเกษตรนี้ยังกระจ่าง อีกนานไกล อาตมาภาพพนมมือค้อมตัวลงปลงทำสังเวชเสียงหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ สะอื้นเบาๆอยู่ทางเบื้องหลัง ไม่ทราบว่าหลวงพ่อทิมมายืนอยู่ตั้งแต่เมื่อไร อาตมาลุกขึ้น ถามท่านว่าหลวงพ่อสะอื้นทำไมเห็นแล้วมันตื้นตันใจบอกไม่ถูกหลวงพ่อทิม ตอบเสียงสะอื้นเป็นคำตอบที่กลั่นออกมาจากหัวใจของพระสาวก ถึงแม้จะเกิดทีหลังห่างไกลนานถึง 2,000 ปีเศษก็ตาม ความผูกพันในพระพุทธบิดา ย่อมมีอยู่แก่สมณศากยบุตรพุทธชิโนรส โดยประการฉะนี้วันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2507 คณะของหลวงพ่อกัสสป ฉันอาหารเช้าแล้วได้เวลา 9 นาฬิกาจึงพาพวกอุบาสกและอุบาสิกาออกเดินทางไปยังสถานีนาวกา เพื่อไปยังสวนป่าลุมพินีวันในแคว้นเนปาลอันเป็นสถานที่พระบรมศาสดาทรงประสูติถึงสถานีนาวกาเวลา 11 นาฬิกาแต่เจ้ากรรมแท้ๆที่พนักงานรถไฟแขกอินเดียมันมักง่ายตัดรถตู้คณะของหลวงพ่อกัสสปมุนีออกปล่อยทิ้งไว้ อยู่ห่างจากตัวสถานีเกือบ300 เมตร ตรงที่รถตู้ถูกตัดออกนี้เป็นที่ลาดต่ำกว่าที่ตั้งสถานี และห่างจากที่รถบัสจอดเกือบครึ่งกิโลเมตรในคณะแสวงบุญของหลวงพ่อ มีอุบาสิกาอยู่ในวัยชราหลายคนจะต้องเดินไกล ทั้งตัวรถตู้ก็สูง บันไดก็ยิ่งลอยสูงขึ้นไปด้วย เพราะรถถูกตัดทิ้งไว้ในที่ลาดต่ำ แม้แต่ผู้ชายที่แข็งแรงอย่างนายเอื้อ บัวสวง ก็ยังต้องเกรงข้อโหนตัวลอยขึ้นไป ยิ่งเป็นพระเป็นผู้หญิงยิ่งทุลักทุเลใหญ่ ทำให้นายสุวรรณเจ้ามหาสุขผู้อำนวยการเดินทางในครั้งนี้ และนายเอื้อบัวสวงโมโหมาก ปัญหาจึงมีอยู่ว่าจะทำอย่างไรจึงจะให้ตู้รถแล่นขึ้นไปจอดบนชานชาลาเหนือสถานีได้ ในที่สุดปรึกษาตกลงกันได้ว่า ให้คณะแสวงบุญที่ขึ้นไปก่อนลงมาจากรถเพื่อให้รถเบาขึ้น แล้วจ้างพวกแขก2-3 คน และเด็กแถวนั้นให้ช่วยกันดันรถ แต่เมื่อทำดูแล้วรถไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย เพราะตู้รถไฟใหญ่กว่าตู้รถไฟในบ้านเมืองเรามาก มีน้ำหนักเป็นตันๆ และจะต้องดันให้เคลื่อนขึ้นที่สูงเสียด้วย มันต้องใช้ช้างสารฉุดถึงจะเขยื้อนขึ้นไปได้ตอนนี้นายเอื้อ บัวสวงเห็นหมดหนทางที่จะพึ่งแรงคน จึงคิดจะพึ่งแรงบารมีของพระเสียแล้ว จึงได้หันมาอาราธนาขอร้องอาจารย์วิริยังท่านเจ้าคุณญาณวิริยาจารย์ ช่วยให้รถเคลื่อนด้วยอานุภาพที่ท่านมีอยู่ เพราะมองไม่เห็นใครที่จะช่วยได้ ก็ต้องพึ่งพระกันบ้างท่านพระอาจารย์วิริยัง ได้เข้าไปยืนข้างตู้รถไฟภาวนาอยู่สักครู่ก็ทำท่าดัน แล้วบอกให้ทุกๆคนช่วยกันดันรถ แต่ดันเท่าไรไรรถก็ไม่มีทีท่าจะเขยื้อนนายเอื้อจึงได้หันมาอาราธนาท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดยะลา ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะอำเภอยะลา และหลวงพ่อทีมวัดช่างให้ ขอให้ช่วยแสดงอานุภาพทำให้ตู้รถไฟเคลื่อนที่ แต่ท่านทั้งสามองค์ก็ตอบตรงๆว่าไม่ได้ฝึกมาทางนี้ คือไม่ได้ฝึกทางอภิญญา สุดท้ายนายเอื้อบัวสวงหมดหนทางอับจนปัญญา จึงได้ขอร้องให้หลวงพ่อกัสสปมุนีช่วยด้วยยังเหลือแต่หลวงพ่อกัสสป องค์เดียวเท่านั้น ผมเชื่อว่าคงจะไม่สิ้นหวังเสียทั้งหมดนายเอื้อบัวสวง พูดค่อนข้างเสียงดังเปิดเผย พลางพนมมือนอบน้อมหลวงพ่อกัสสปจึงเอ่ยว่าทำไมมาเจาะจงอาตมา ก็ท่านเหล่านั้นยังรับไม่ไหว แล้วอาตมาภาพจะรับได้ยังไงนายเอื้อบังสวงได้ยืนกรานว่าถึงอย่างนั้นก็ขอให้หลวงพ่อเห็นแก่ญาติโยมผู้หญิง และคนแก่เถอะครับที่จะต้องโหนตัวขึ้นรถว่าแล้วก็ว่าอีก หลวงพ่อกัสสปเห็นนายเอื้อมีความมั่นใจเช่นนั้น จึงจำเป็นต้องช่วยสงเคราะห์ จึงบอกเบาๆว่าโยมบอกพวกนั้นให้ดันรถพร้อมๆกัน พอเห็นอาตมาเดินขึ้นหน้ารถก็ดันเลยนายเอื้อก็รับคำเตรียมอยู่ข้างตู้รถไฟ จากนั้นหลวงพ่อกัสสปก็เดินขึ้นไปทางริมรั้วสถานี ครั้นพอถึงหน้ารถตู้ นายเอื้อก็ร้องบอกให้พวกนั้นดันรถ เสียงรถเคลื่อนดังครืดแล่นตามหลังหลวงพ่อกัสสปมาได้หน่อยหนึ่ง หลวงพ่อกัสสปจึงยื่นไม้เท้าให้นายเอื้อจับปลายไว้ นายเอื้อเอื้อมมือขวามาคว้าปลายไม้เท้าไว้ ส่วนมือซ้ายจับอยู่ที่ราวบันไดรถ หลวงพ่อจับหัวไม้เท้าไว้ข้างแล้วจูงนำหน้า เท่านั้นเอง ตู้รถไฟอันใหญ่โตหนักอึ้งก็แล่นปราดปราดขึ้นไปตามรางสู่สถานีอย่างง่ายดายน่ามหัศจรรย์ สร้างความตะลึงงันให้แก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ทั้งหลายที่ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวต่อหน้าต่อตา สุดที่จะกล่าวพรรณนาเป็นอักษรภาษาใด ๆ ได้นับว่าหลวงพ่อกัสสปได้ฝังรากความมั่นใจให้แก่นายเอื้อ และญาติโยมในที่นั้นว่า อานุภาพของพุทธศาสนานั้นเป็นของมีจริงที่พระสาวกของพระพุทธองค์ สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ เมื่อถึงคราวจำเป็น หรือวาระอันสมควรจะพึงแสดงคณะแสวงบุญทัศนาจรได้ท่องเที่ยวไปชมสถานที่สำคัญสำคัญ นอกเหนือจากสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่ง แล้วอีกหลายแห่งจนฉ่ำชื่นใจสมปรารถนาทั่วหน้ากัน จากนั้นก็ได้ถึงวันเวลาที่จะต้องแยกทางจากกัน โดยหลวงพ่อกัสสปได้แยกทางลงที่เมืองปัตนะ เมืองปาฏลีบุตร ครั้งพุทธกาล เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2507 เพื่อจะได้จาริกท่องเที่ยวไปตามลำพัง สององค์กับพระวิเวกนั้นถ้ามีบันทึกเก่าระบุว่าเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 มีศิษย์ท่านหนึ่งกราบเรียนถามหลวงพ่อกัสสปมุนีว่า ตอนที่หลวงพ่อใช้พลังจิตลากรถไฟขึ้นเขาที่อินเดียนั้น หลวงพ่อทำอย่างไรหลวงพ่อกัสสปมุนีตอบว่าใช้การรวมพลังเข้ามาเป็นหนึ่ง และออกเดินนำหน้าทันที ไม่เหลียวหลัง ไม่ใช่อิทธิวิธี หากเป็นการใช้อาโลกศิลป์แสงสว่าง ความว่าง